ลูกหมีสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ลูกหมีกิน KFC ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอร่อยไหมครับ
อร่อย
อ๋อแล้วลูกหมีไม่ชอบจิ้มซอสเหรอครับ
ไม่ชอบครับ
อ๋อเฟรนช์ฟรายลูกหมีก็ไม่จิ้มซอสเหรอครับ
ครับ
อืม ดีเนาะเดี๋ยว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 แมวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ลูกหมีกินเนาะ อืมลูกหมีกิน KFC ค่ะวันนี้อะเนาะนี่ก็
ไปไว้ก่อน
ฮะ
ไปไว้ก่อนเดี๋ยวแม่กิน
ปิดไว้ก่อนเหรอ เนี่ยขออันนี้นิดได้ไหม อยากกินเนี่ยปีกมันลูกหมีกินไหม ปีกไก่อะลูกหมีกินไหมเอาออกให้ นี่ อ่ะกินเผ็ดเหรอลูกหมี
ไม่เป็นครับ
ไม่เผ็ดเหรอเนาะเอ้าแมวหนี ทำไมแมวนี่ดื้อจังเลยไปไป อืมให้ลูกหมีกินกัน โอ้ยนะ ล้มเลยเนาะ น่ากลัวเนาะ
หัวที่
ชอบใจที่มันตกที่เหรอตกเองนะเนาะเขาตกเองเนาะ
หัวที่ไม่ต้องเกลียบเลย
ใช่ใช่ไปก่อนเลยลูกหมีกินก่อนเร็ว อย่ามากวนลูกหมี งั้นก็เอานี้ให้นิดหนึ่งก็ได้เนาะ เนาะ อ่ะนี่นี่นี่
หัวที่
หัวทิ่ม ไม่ใช่หัวเขาไม่ได้ทิ่ม
ฮะ
เขาไปกับเก้าอี้เก้าอี้ก็ล้มไงเขาก็ล้มไง
แล้วเขาเห็นแบบหัวทิ่มอ่ะ
หัวเขาก็ไม่ทิ่มนะแต่เขาอยู่บนเก้าอี้ไง แมว แมวกระโดดร่ม ขำ
โอ้โห
แมวกระโดด
มันมีตาเยอะ
ฮะ
มันมีตาเยอะ
ไม่ตายหรอ
คนก็ว่ามันกินเลยอร่อย
กำลังกินเลยเนาะ แมวก็กินที่หลังสิเนาะ ให้น้องลูกหมีกินก่อน เอาให้น้องลูกหมีกินก่อน
แล้วก็มี ชีสด้วยครับ
มีชีสด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะกรอบๆครับ
อ๋อ น้องลูกหมี
ครับ
ทุกครั้งน้องลูกหมีไปซื้อที่ไหนมาแม่แอนซื้อให้เหรอครับ
ครับ พวกเราลุยแหละครับ
อันนี้เราซื้อที่ปั๊มน้ำมันเนาะเราแวะซื้อเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่ากระโดดขึ้นนะ เดี๋ยวก็อีกก็ล้มอีก เอาให้แล้ว อืม
เดี๋ยวเอาอีกก็ลงหัวฟาด
แล้วหัวฟาดอีกอ่ะเนาะ
เมื่อกี้นี่มันหัวตาเลย
อืมใช่
หัวตาหัวลืม
ล้มไปกับเก้าอี้เลย
เมื่อกี้แมวกระโดดเลยจะมือตัวอยู่
เนาะกระโดดดีนักเห็นไหมล่ะอืม กระโดดดีนักอ่ะล้มไปกับเก้าอี้เลยอ่ะอืม
ตาเมื่อกี้แมวหัวทิ่มเลย ตาเมื่อกี้แมวลมหัวทิ่มกับโต๊ะเลยอ่ะมันโดนลม
แมวมาแย่งกินของลูกหมี
แต่เขากินกันมั่งหรือเปล่าล่ะเนี่ย
KFC ครับ
ฮะ
KFC ครับ
KFC ครับ
หิวอยากกิน KFC โอเคแล้ว
เขาไม่แบ่งให้
หากินอ่ะ
นักกายกินมั่งอ่ะ
ก็ไก่อิ่มแล้วอ่ะ
ไข่อิ่มแล้วเหรอ
นี่แหละ
ไข่อิ่มแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่ไป ขนาดในกล่องนี้ก็มีนะ พ่อในกล่องนี้ก็มีนะเขาปิดไว้ด้วย เขาปิดไว้ด้วย
ใครมาไม่รู้หน่อยหน้าบ้านเนี่ย
อืม ใครว่า ใครว่า ใครมา
รีวิวยังอ่ะ
รีวิวยัง รีวิว
รีวิวแล้ว
รีวิวแล้วเหรอ
รีวิวแล้วเหรอ
เล่านิทานให้ฟังสักเรื่องได้ไหม
ไม่เห็นตาทวดกินยังอ่ะ
อืม
ตาทวดครับ กินไก่ยังครับ
อืม
มีที่นี่เหรอ
ครับ
อ๋อนี่เหรอ
อืม
ตากินด้วยนะ
อร่อยดี
ไม่เอาถ้วยเล็กๆให้พ่อหน่อยอยู่นี่ได้ไหมครับ
อ๋อจ้ะไปจ้ะจ้ะ
ลูกคุณแม่หนูมาให้แอนมาอยู่ข้างหน้า
แม่แอนมายังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่สนใจเลย
อืม
ตาทวดกินข้าวเหรอ
เปล่า
ไข่หวาน
เป็ดใส่ตู้เย็นไว้
ไข่หวานเหรอ
ให้หวาน
อืม พ่อจะกินไหมไหม
ไม่มีคนกินอ่ะ
พ่อกิน
มันจะเสียไงพ่อ
ก็เสีย
สองอันเลยเหรอ
เราอารมณ์กันเลย
ไอ้ดูเดี๋ยวขอชิม
มันเย็นเนาะเมื่อกี้
นี่
อืม
ร้อนๆน่าจะอร่อยเนาะ
อันไหนอ่ะ
นี่
ตาทวดกินไก่ไหมโอ้กินไม่ได้
เดี๋ยวไป
ตาทวดกินไก่ไม่ได้แกทวดกินได้
อันนี้ก็เอาออกมาสิเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวพ่อกิน
จะช่วยไม่ตอบเลยเนี่ย
ตาก็หิวเข้าตาก็หิวเข้า
อืม อืม
แล้วพี่กายอ่ะน้ากายอ่ะ
อร่อยเยี่ยม
น้ากายไม่กินเหรอฮะ
พี่กายหยิบไปชิ้นเดียว
ไม่เจอเขายืดไปแล้วครับ
หาว่าพี่กายอิ่มแล้ว
อ๋อ รีวิวแล้วเหรอ
ฮะนี่ไงเนี่ย
ถ่ายอยู่เหรอ
อืม
อ้าว หมูหมีกินเอา YouTube ยายนงเหรอ
แล้วระวังเปื้อนมือด้วยนะ
ครับครับ กลัวเปื้อนมือจัง
หมีไม่กินซอส
น้ำไม่อยากจิ้มซอสเลยไม่อยากจิ้มซอส
อร่อยซอสก็อร่อย
ก็ไม่ต้องจิ้มดิ
ไม่เอา
ไม่ต้องจิ้ม พอแล้วแม่พอแล้วครับ
โอ้ เมื่อกี้หมีหัวเราะแมวล้มกับเก้าอี้
เหรอ
เอาดูดิดูดิเขาไม่ฟัง เราเลยเนี่ยโอ้ เออ
เกือบแล้วเกือบ
อีกแล้วอีกแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
แล้ว
เกือบอีกแล้ว เกือบไปกับเก้าอี้อีกแล้ว
ไปอยู่ข้างล่าง
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
ยัง
หนึ่งก็หิวอะนะ
อืมก็หิวครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ นี่มันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะซอสอ่ะ
อืม แล้วลูกหมีไม่กินซอสใช่ไหมลูก
ไม่กินครับ
ชอบกินเฉยๆเหรอ
นี่ครับ ใช่ครับนี่ครับ
อืม
นี่
อุ้ย อืม ไป
ไปทีมัน
ไป ไป
เอากระดูกให้ หน่อยเอาเนื้อให้ เขากินหน่อย
รอก่อน
แล้วก็กระดูกเก็บไว้ให้เขา เฉพาะกระดูกเขาก็ไม่มีที่กินอีกอ่ะ
นี่อ่ะ
แบ่งให้เขากินหน่อย
ทำไมมาตรงนี้ อ่ะแลกกัน ตาก่อนดิ
โอ้ตาหิว
ได้นี้ด้วยได้เนี่ย
ลูกไม่เอาแล้วลูกพอแล้วเอาไว้ที่หนูนะ เอาไงดี
อันนี้
ลูก
ฮะ
เอาไงดี
อ๋อคิดออกแล้ว เอาไปไปถึงมันจะเอา ถึงมันจะออก
ทำไงนะ
ต้องเอาไปไปถึงมันจะออก
ไม่ออกหรอก ไม่เอา รอบมันเหรอ เอาล่างเลย ง่าย มี
สุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดเลยลูก หนูมีสุดยอด ยกโป้ให้เลย
เขาเอาไปไปมันก็ไป
สุดยอดมากลูก
อ๋อ เอาเป็นไฟให้เขาไปเลยเหรอ
อืม
เขาโยนมันก็ไปเลย
ฉลาดมาก
อืม
สลัดไก่
ยอม KFC สมัยนี้มีแต่น้ำมันนะคุณแม่
อ่ะ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
จ้ะ
แย่มาก
ลูกหมี bye bye ก่อน bye bye คร
บ๊ายบายครั บ
จบคลิปจบคลิปดีๆหน่อย
ับ จบคลิปหน่อย
พูดยังไงนะที่ลุงบอกอ่ะ
ครับ
อ๋อเก่งจ้ะเก่งจ้ะ